สวัสดีครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยเกี่ยวกับ ช่วง อะไรนะ ช่วงข้ามผ่านซีซั่นนะครับ ของวันพุธนี้เนาะ คำถามยอดฮิตที่ จะชอบถามกันมากันเรื่อยๆ ก็คือว่า ฤดูกาล มันจะรีหรือเปล่านะครับ ก็ สรุปก็คือมันจะรีนะครับผม ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็น trick เป็นเหมือน trick เล็กๆนะครับผม ก็คือถ้า ถ้าสมมติเราอาจจะค้างไว้ที่นัดที่สิบแปดก็ได้ครับ หลังจากแบบ หรือนัดที่สิบเจ็ดก็ได้ถ้าเรากลัวนะจริงๆอ่ะก็คือค้างไว้ที่นัดสิบแปดก็คือยังไม่เตะยังไม่เตะนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผม ซึ่งฤดูกาลที่เราควรค้างไว้ที่ดีๆก็อย่างเช่นแบบยี่สิบสามอะไรเงี้ยเนาะหรือไม่ก็ยี่สิบสี่อะไรเงี้ยหมายถึงว่ายี่สิบ ช่วงที่เราไล่อายุอายุยี่สิบสามนัดที่สิบแปด หรือไม่ก็ไล่อายุ ยี่สิบสี่นัดที่สิบแปดอะไรเงี้ยครับผม เพราะว่าช่วงอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลที่แบบ พลังมันเพิ่มขึ้นเองเนี่ยเยอะมากๆเลย นะครับผม แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า เหมือนบางคนก็แบบสร้างทีมมาพอสมควรแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ควรจะไปหยุดที่ ตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ เพราะว่า ตอนยี่สิบเก้าเนี่ยยังยังยังเป็นช่วงอายุที่แบบ พลังมันยังไม่ลดนะครับผม แต่ถ้าเป็นสามสิบเนี่ยสามสิบนี่มันยังมีลดได้บ้างเนาะไอ้พวกตัว ตัวสโลสีม่วงเนี่ยพลังมันอาจจะลดได้นะครับผม แต่ถ้ายี่สิบเก้าก็คงไม่ลดสรุปก็คืออายุที่ดีๆเนี่ยก็คืออาจจะ ทีมอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่หรือไม่ก็ยี่สิบเก้าเลยนะครับผม ก็คือมันมันจะแบบเหมือนตัดจบเนาะ ตัดจบแต่ว่าไม่ได้แชมป์นะครับ ก็คือตัดจบ ตัดจบฤดูกาลนั้นแต่ว่าก็ก็จะไม่ได้แชมป์นะครับผม มันก็จะมาเริ่มซีซั่นใหม่เป็นนัดที่หนึ่งใหม่ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็คืออย่างเช่นเราอย่างบางคนทำโบนัสเหรียญไว้ครับ โบนัสเหรียญที่มันจะได้ตอนสิ้นสุดฤดูกาลยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญสี่สิบเหรียญอะไรเงี้ยมันก็จะ ถูกรีเซ็ตเนาะก็คืออดอดแดกนะครับ แล้วก็ แต่อย่างอื่นที่มันแบบมันไม่ริบคืนอย่างเช่นแบบพวก เช่นในพวกที่เราแบบ เราอะไรนะเราอัพทีมมาอะไรอย่างเงี้ย หรือความสามารถหรือค่าเฟรมอะไรเงี้ยมันก็จะ มันก็จะเพิ่มไม่ไม่โดนยึดคืนเนาะอืม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวยืมครับ ตัวที่เรายืมมาจาก ยืมมาจากกิลนะครับ มันก็จะ ยังอยู่นะครับ ยังไม่หายไปไหน แล้วก็พวก เทรนเนอร์ขณะที่เรายัง train อยู่เนี่ย ก็ ก็ยัง ยังไม่นับใหม่เนาะ ก็คือเหมือนว่าสมมติใคร train ไว้เหลืออีก สองสาม นัดอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ มันก็จะพอมันเล่นนัดที่หนึ่งใหม่ ก็จะยังเหลือ สองสาม นัดเหมือนเดิมนะครับผม แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ไอ การส่งตัวนักเตะให้ยืมในกิลนะครับ ก็คือ เดี๋ยวมันจะส่ง ไอตัวปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ย มันจะส่งไม่ได้ครับ หลังวันที่สี่เนี่ย เรา ส่งไม่ได้แล้ว ถ้าใครแบบ อยากจะส่ง ก็น่าจะส่งได้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะส่งได้ก่อนวันอังคารเนี่ย ส่งได้ครั้งสุดท้ายแล้ว อืม ซึ่งไอตัวที่ถูกส่งไปเนี่ย ก็ยังสามารถถูกยืมได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้า หลังวันที่สี่ไปเนี่ย ไอปี ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ย ส่งไม่ได้แล้ว เราต่อไปจะส่งได้ก็ต้องแบบ ต้องเป็นตัวแบบ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ พวก เทรนเนอร์ เทรนเนอร์ที่มันมี skill ที่แบบช่วยบวกแต้มพวก ที่มันเขียนว่า latest season ก็คือแบบว่าซีซั่นล่าสุดนะครับ ก็คือมันก็จะปรับไปเป็นซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม แล้วก็ อีก อีก อีกแบบหนึ่งก็คือที่เราส่งนักเตะส่งปล่อยยืมนะครับ ที่มันจะแบบว่า ส่งปล่อยยืมแล้วมันก็แต้มจะมันจะเพิ่มขึ้นสามรอบใช่ไหมครับ ถ้าเราเตะถึงนัดที่สิบเจ็ดอย่างเงี้ย มันก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้นฟรีมาสองนัดแล้ว เออ แล้วพอรีฤดูกาลเนี่ย มันก็ มันก็เหมือนมันเริ่มใหม่เนาะ อืม ซึ่งเราก็จะสามารถ ซึ่งสามารถส่งไปซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับ คล้ายๆอารมณ์เหมือนแบบได้พลังเพิ่มขึ้นห้ารอบเลยนะ อืม ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องช่วงที่มันปล่อยผ่านนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะคุยเรื่องอีเวนต์ของเดือนหน้าด้วยแล้วกันเลย เพราะว่า มันอีเวนต์เดือนหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับ ส่วนเรื่อง อีเวนต์ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็คือต้อนรับซีซั่นใหม่นะ จะมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เลยก็คือ All Star Series เนาะ ของเดือนนี้จะเป็น Partner Cup นะครับ ก็คือทำทีมจากพวก ทีมอะไรอะ แมนยู บาร์ซ่า ยูเวนตุส อะไรอีกอะ อาร์เซนอล โรม่า โรม่าแล้วขาดอะไรอีกทีมอ๋อบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม ก็ดูแนวโน้มแล้วน่าจะ คนอย่างน้อยก็คนก็คงจะเลือก พี่โดแน่นอนนะครับ <laughs> พี่โดเลวานอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันน่าจะเป็นแค่ตัว ตัวธรรมดานะ รอบนี้ยังไม่ได้เป็นแบบ พี โอ ที เอ็ม เนาะยังไม่ใช่แบบ Partner พี โอ ที เอ็ม แต่ก็ยังดีนะ มันก็ยังเป็นตัวที่แบบเทพๆหน่อย อืม แล้วก็ อันต่อมาคือเรื่องของ Survival League นะครับ Survival League ก็ comeback กลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไปเดือนหนึ่งเนาะ ก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะก็คือ มันก็จะได้ พวกนักเตะ อายุ สิบเก้า ปีนะ มี ห้า เลเวล แล้วก็ เลเวลสามก็จะได้ เจ็ด ดาวใช่ไหม แล้วก็เลเวลห้าเนี่ยจะได้ เป็นไอคอนครับ ซึ่งก็ยังสามารถเลือกตัวได้เหมือนเดิมนะครับผม อายุ สิบเก้า ด้วย แต่ว่า เดือนหน้ายังไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรนะครับผม ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะ อืม แล้วก็มีอีเวนต์ Go for High Star นะ ก็คงยิงประมาณสักให้ครบยิงลีกให้ครบประมาณ สองร้อย ลูกอะไรเงี้ยครับผม เขาบอกว่ารอบนี้เหมือนจะมีแบบ ของรางวัลพิเศษอะไรอย่างงี้ด้วยครับ น่าจะเป็นให้เดา น่าจะเป็นแบบ จาก การ์ดเจ็ดดาวกลายเป็นการ์ด เออถือกัน น่าจะเป็นการ์ดเจ็ดดาว Partner Star นะถ้าให้เดานะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็น Secret Drop เนาะ Secret Drop ก็เป็นไอ้ที่แบบเตะลีกแล้วมีรถบรรทุกมาปล่อยของอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น รางวัลใหญ่ก็เป็นเทรนเนอร์เป็นเควิน เจ็ดดาวนะเทเว่นเจ็ดดาว แล้วก็ จะมีถ้วยใช่ไหม เดี๋ยวอีกประมาณสักห้าวันเนี่ย ก็จะมีเตะ Manager Cup หกเก้ามั้ง ซึ่งรางวัลก็จะพิเศษตรงที่แบบ มันจะมีรางวัลตามปกติ แล้วก็จะมีรางวัล ที่แบบเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นตัว Elite ตัว Elite สีม่วงเนี่ย เป็นรางวัลแถมอีกด้วยอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งพอมันเริ่มเตะมันก็จะเก็บคะแนนของถ้วยใหม่ครับ ถ้วยใหม่ต่อไปจะเป็นถ้วย Partner Cup นะครับ ซึ่งจะเป็น Partner Cup ของ บาร์เซโลนาเนาะ ก็ ถ้ามีตัวบาร์เซโลนาก็อาจจะทำให้ได้โบนัสเพิ่มตอนที่มัน ตอนเก็บแต้มเข้าเล่นถ้วยอะไรเงี้ยเนาะ แต่ไม่แต่ไม่ใช่โบนัสของพลังทีมนะครับผม แล้วก็ตอนได้รางวัลก็จะ ได้รางวัลตามปกติ แล้วก็ มันจะได้รางวัล add-on เป็น ตัว พี โอ ที เอ็ม ของทีมบาร์เซโลนาเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็อีเวนต์ของเดือนหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ไงก็ ที่เด็ดๆก็คงรอมันพวกเปลี่ยนเสื้อเนาะเดี๋ยวมัน มีเปลี่ยนเสื้อนักเตะใหม่แล้วก็ อาจจะมีไอ้นั่นแหละไอ้ private league เนาะที่ที่ดูแบบ น่าทดลองนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวมันอัพ อัปเดต patch ใหม่แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนะครับผม ไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีวันฮาโลวีนและลอยกระทงนะครับผม อย่าลืมสุขสันต์ไปลอยกัน วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ